ด้านหน้าเฮ้าที่เห็นเป็นดอยสูงๆพี่น้อง ยอดดอยภูลังกาครับ ดอยภูลังกานี่จะเป็นดอยที่สูงที่สุดเลยในอำเภอปงจังหวัดพะเยาครับ เป็นเขตรอยต่อจังหวัดน่าน แล้วก็ จังหวัดพะเยาครับพี่น้อง ฝั่งน่านก็เป็นอำเภอสองแคว ฝั่งไทยเฮากับเออฝั่งอัน พะเยาก็สิเป็น อำเภอปงครับผม อากาศหนาวหนาวพี่น้อง อันนี้สวนไม้ซักเขา สวนลำไยปลูกข้าวโพดถึงภูเลยพี่น้อง บรรยากาศเช้าค่อนข้างหนาวครับ อันนี้เป็นหน้าครับ หน้าหรือว่าเข้าให้พี่น้อง เขาก็สิปลูก เข้าตามภูแบบนี้ล่ะ เป็นพื้นที่ของชาวเขา เผ่าเมี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บนดอยสูงแห่งเลยตอนนี้ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวเขาชาติพันธุ์อะไรครับ เมี่ยนเหรอ เมี่ยน บ้านห้วยกอกก็เมี่ยนใช่ไหมครับ อ๋อ วันนี้ มีงานกีฬาสีครับพี่น้อง เด็กๆเขาก็จะมาเดินขบวนเขาเดินขบวนตรงไหนข้างบนเหรอครับ อ๋อ วันนี้เราโชคดีมากเลยเราผ่านทางมาพอดีครับ ผมจะไปบ้านห้วยก่อ ตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เบ็ตตี้ดูแมนบ้านปางพริก ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยาครับ <laughs> สวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยวครับ ชมบรรยากาศทางเหนือ นี่บ้านบ้านเขาอ่ะพี่น้อง บ้านเพิ่น ข้างล่างพูนเขาสิย่างลงไปครับ ย่างลงไปตามเมยอยู่ เด็กหน่อย เด็กหน่อยกำลังเตรียม ตัวเพื่อที่เดินขบวนงานกีฬาสีครับพี่น้อง เมื่อนั้นผมไปบ้านน้อยคอกหมูมาน้องน้องอีกคนก็เรียนอยู่หม้องนี้ล่ะ เห็นว่าเขาใส่ชุด ใส่ชุดชนเผ่าเขาชาติพันธุ์เขาพี่น้อง น่าจะมีน้องอีกคนน่าจะจำผมได้ ว่าน้องเขามาเรียนอยู่ตรงนี้ เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ อันนี้ยายจะไปเดินกีฬาสีกับเขาเหรอ
ใช่
ยายไปเดินกีฬาสี <laughs> ใส่ชุดชาติพันธุ์เผ่าเมี่ยนนะครับ
นี่ได้
เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ครับ
ไอ้ตอนใหญ่ฮะไม่เนี่ย ไม่เนี่ยก็ไม่ไปเขียนเขียนแต่
โอ้ชุดเขาสวย
อยู่กลางที่ว่ามา ฮะ จะดีบัวโจอ่ะมันมา
โอ้เอ๊ะอาจารย์นี่เบื่อเนี่ย
บัวเนี่ย
เอ๊ะเยี่ยมไม่อ้วนนะ
เออเออเออเนาะฮะ
เรื่องมา
ฮะเนาะ
กันริ่งอะไร เบื่อนี่
ยายไม่ใส่แบบนี้เหรอ
มีอยู่มันได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่ ส่วนมากเขาจะใส่ช่วงไหนครับ
จะชมอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี่ก็
ปกติวันปกติเขาก็ใส่เหมือนกัน
เออใส่ปกติก็ใส่เหมือนกัน
อ๋อ วันนี้ผมมาเที่ยวครับ
เออ มาจากไหน
มาจากปงนู่นอำเภอในตัวอำเภอ
ตรงนู้นนะ
ถ่ายรีวิวบ้าน
บ้านดงเหรอ
ปงอำเภอปงในตัวอำเภอปงครับ
บ้านดงเจริญ
บ้านม่วง
บ้านม่วงเหรอ
รู้จักพ่อรู้จักไหม
พ่อรู้อ่ะ
อ๋อ
พ่อของคุณอ่ะ หัวหน้าสงเคราะห์อ่ะ
เหรอครับ
เออมันมาขายเนื้อหมูอยู่
โอ้มาขายเนื้อหมูอยู่
นานๆมาเดี๋ยวไม่เห็นมาแล้ว
อ๋อ เขาพูดภาษาเหนือกันบ่ตา พูดอยู่บ่ เขาพูดภาษาเหนือไหมที่เนี่ย
พูดได้
ภาษาเหนือก็พูดได้ ส่วนมากวันปกติพูดภาษาเมียนกันไหม
ใช่
อ๋อ
ไปหามุ่งกา
ภาษาม้ง
มุ่งอันนี้เป็นเย้า
ม้งอยู่ทางไหนอ่ะ
ไปเลยไปเดี๋ยวเจอละ
ดูยายดิครับ ยายเดินขึ้นภูแบ่งแข็งแรงมากเลย ม่งอยู่บ้านไหนอ่ะ
นี่บางคาเหนือนี่
โอ้ปางข่าเป็นม่งแหละ เออ
เย้านะผสมกัน มุมยาวทั้งนั้น
ครับ นี่ครับบ้านเรือนเขา จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทางนี้ไปบ้านปางพริก อ๋ออำเภอปงได้แต่ว่าทางค่อนข้าง อาจจะลำบากนิดนึงขึ้นภูเยอะ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปทางนี้กันครับ นี่บ้านเขาก็จะอยู่บน บนภูแบบนี้พี่น้อง เว้าลาวดีกว่าเว้าภาษากลางมันจังไดดอก อยู่บนภูแบบนี้เลย อันนี้เป็นเหล้าเข้ามันก็ครับ
ครับครับครับ
โอ้ เป็นของไผของมันแหละ
เออนะครับ
<laughs> ขออย่าทายเด้อ มาบ้านปางพี่มาโลแอล ไปทางไหนไปไห้ก็ครับ
ไปทำงาน คนคนทางมัน
อ๋อ กรมทาง
เออ
ไปทางถ้าเขาไปถึงนี่เขาเลี้ยวไปทางปุ่นนี่ไปทางน่านแหละ
นั่งครับ นั่ง
อ๋อที่ว่าเขาไปชมวิวแต่ใครถ่ายภาพอยู่ทางไหนทาง
เออนั่นนะ เออ
โอ้ทางปุ่นแหละ
เออมันคนคน
โอ้
บางมาโอ้วงกัน
ปางมะโอเหรอปางมะโอก็ไปทางนั้น
เอออย่างนั้นน่ะ หานั่นน่ะ
บรรยากาศดีเนาะทางนี้เนาะ
มันมันมีเนี่ยนะต้นไม้เขียวๆนะ
<laughs>
เย็น
เย็นอากาศเย็นอันนี้เป็นเหล้าเข้าเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเหล้าเข้า เพิ่นก็ใจดีเด้อพี่น้อง นี่เป็นเหล้าเข้าของเพิ่นก็จะมีเจ้าของอยู่เป็นเจ้าเป็นเจ้า เห็นบ่ มันก็ล็อกกุญแจเรียบร้อยเข้าที่บันไดมาเพิ่นก็ เอามาใส่แบบนี้แหละครับ ทางนี้ก็แม่น เหล้าเข้าไปทางนั้นครับ สวัสดีครับยายทำอะไรยาย ยายอันนี้เขาเอาข้าวเขาใส่บ่ใส่ก่อนนี่เข้านี่
อันนี้เข้าใส่แล้ว
โอ้เขาบ่ใส่แล้ว
ถ้าไม่ได้เข้าใส่แล้ว
แต่สมัยใหม่นี่เขาเก็บไว้บ้านไผบ้านมันแหละ
ของแตะกอนนี่เดี๋ยวนี้ เขาใส่ใส่บ้าน
โอ้ใส่ไว้ในบ้านแล้ว
ใส่ทุกใส่
โอ้ใส่กระสอบ อ๋อเขาไม่ได้ใช้แล้วครับ เขาไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> โอ้ยายขยัน ส่วนมากคนชาติพันธุ์เขาจะขยันทำการทำงานครับ นี่ก็เป็นบ้านเรือนเขา เห็นบ่พี่น้องนี่ บรรยากาศแบบนี้ สายหมอก สายหมอกลง อากาศเช้าๆนี่ประหยัด ประหยัดน้ำมันก็เนี่ย <laughs> ประหยัดน้ำมัน ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง ปล่อยรถไหลลงมาเลยครับ โอ้ ค่าของเราอยู่พี่น้อง แต่ผมก็สั่นหนาวตัวนี้เบิ้งมือผมนี่แหล่เบิดพี่น้อง อากาศมันหนาว โอ้แถวนี้ก็ใช้รถไฟฟ้าด้วย สนใจดีพี่น้อง ทักทาย ปกติ โอ้เราเข่าเต่างาม วันนี้มีกีฬาสีครับพี่น้อง เด็กหน่อย เตรียมตัวเล่นกีฬาสีครับ <laughs> พ่ออยู่บ้านไหน อยู่บ้านหยังอ่ะ
บ้านทุ่งเย็น
บ้านทุ่งเย็นทางไหนไปทางไหนน่ะ
จะค้ำกัน
ทางนี้คำไม่แอลล่ะ
นี่ลูกอยู่นี่
โอ้ลูกอยู่นี่ บ้านบ้านทุ่งเย็นนี่ก็เป็นเมี่ยนคือกันล่ะ
อันนี้เป็นม่ง
เป็นม่ง โอ้บ้านทุ่งเย็นเป็นม่ง
บ้านอยู่อยู่น้ำคะเดี๋ยวนี้ไปป้าไปอยู่ทุ่งเย็น
โอ้น้ำค้าเป็นบ้านน้ำค้าไปทางนี้เนาะบ้านน้ำค้าเป็นม่งแหละโอ้บ้านน้ำค้าขึ้นกับเจียงคำล่ะ
อันปกนี่ค่ะ
ผงล่ะโอ้ผมมาโลเอล
ดีแล้วมานี่
<laughs> ครับ เดี๋ยวเขาจะมาเดินข้างบนไหมก่ะ
สงสัยถ้าจะแม่นละ
อ๋อบรรยากาศดีนะน้องเพ่เนาะ
กันนั้นน่ะ
อยู่บนดอยมาดูทางนี้ก่อนครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะปากลับไปทางไหนนี่
ไป
หาข้าวโพด
สวน โคตรเจ้า
นี่ขึ้นไปบนดอยบนไหนเนาะ
เออ
ไม่ยาวไปทางหลวงไปเลย
โอ้ทางหลวงไปทางนี้
สุดบน
โอ้เปิดอันนี้ขึ้นไปสะพายนี่ขึ้นไปเนาะโอ้ยายสุดยอดเลย <laughs> ผมขึ้นบ่ไหวละ
จำเป็นจ้าเออไปก็บ่ได้
<laughs> ไปก็บ่ได้ล่ะ
ไปก็สวน
ส่วนมากให้อยู่บนดอยหมดเนาะ
เอ้ย
โอ้นี่เป็นบ้านเขา
เราได้ยินเลยหัวเนี้ย
บ้านเขาครับพี่น้อง
อ๋อทางไหนเดินจะได้เปลี่ยนที่มันมีว่าหรอทางไหน
ทางอยู่ใต้ทางดี
แล้วไปถูกที่แม่ที่ฟังมาโต้ฮะ
อ่ะไม่กุ้งเมียนอยู่ตรงมาแล้ว
อ่านก็น่ะมีทะเดแต่ชวดยุ่งอยู่ไหน
ไอ้เจ้าร้านน่ะมาเบี้ยไว้เจียน่ะเมื่อมันบุตรตัวต้นฮิปปี้อันสี
อืม
มีซ้ำเนี่ย
มาประตูไว้เบ่ง
เนี่ยแหละตัวเป้เขาเตะหรอทั้งที่ไกก็ไปอ่ะ เจียกามก็ยะยี่ตื่นความขึ้นตรงยี่ตื่นความขึ้นไอ้น่ะมาน่ะ อย่างบุกไว้บรรลุถึงอ้อ
ไม่ไม่ไว้ไว้ไหนก็เยี่ยมไปไหน
กันยำ
เออ
เก้าหรอกขึ้นพิงเดี๋ยวนะ
อีสันที่ไหนกายแห ที่ไหนอยู่แม่น่ะกายกายกายแหนั่งอยู่นะ นั่งอยู่แม่ อยู่แม่
สวัสดีครับ
ครับ
เราเจอน้องกันอีกแล้วครับ โอ้น้องจำได้วันนั้นเจอกันที่โน่น บ้านสนาม พุ่นมาติดเขตน้ำด้วยตั้งปัญญาก็พอเกินไปก็
โอ้เอาอยู่ไปเรียก
ก็ไปตั้งตั้งถนนดำกับว่าทั้งนี้
ขึ้นดอยอีกอะ ถ้าเลี้ยวเขาเลี้ยวซ้ายไป ขึ้นดอยอย่างเดียวขึ้นรถน่ะ
ถนนคอนกรีตไปแล้วเหรอ
เออมาเดียวนี่เขาสร้างไปไกลนะเป็นถนนคอนกรีตเนี่ย
คอนกรีตแต่ว่าก็มีลูกรังอยู่
มีอยู่มีอยู่
โอ้บ่เคยไปเห็นได้ยินข่าวอยู่บ้าน
ใกล้ใกล้เออใกล้จะถึงบ้านนี่สาหัสอยู่
โอ
<laughs> ห้น้าหน้าอีสบายกะ
นี่สบายเหรอ
เออถ้าหน้าฝนนี่ยุ่งอยู่
บ้านสันน้ำแสดงว่า เป็นหมู่บ้านที่ อยู่ในหุบเขาบนนะเนาะ เด็กน้อยกำลังเก็บขยะพากันเก็บขยะ อันนี้ทำทุกวันไหมน่ะ
ไม่ทุกวันทุกวันครับ
ไม่ทุกวัน
บนนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นครับ
อ๋อ ตามเด็กๆไปครับ
โอ้โห โอ้มันใจเย็นเนี่ยโอ้กระเพรานุ้ย
โอ้ยายเดินย่างเร็วขนาดเนาะ ป๊าดโธ่
ถ่ายเข้าไปมาเดินเข้าไป
บรรยากาศงานกีฬาสีครับพี่น้อง งานหน่อยๆ <laughs> คุณครูกำลังงาน เตรียมขบวนอยู่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับบิตตี้ดูเมน
จะมีใครอาสาจะแบกลำโพงไปให้ครูไหม เดินขบวนครูจะได้ใช้ไม้ด้วย
เป็น
หนักประมาณยี่สิบกว่าโล
โรงเรียนของพี่น้อง ชาวเขาครับ เผ่าเมี่ยนเผ่าม้งร่วมกันอยู่นี่ครับ
ข้างด้านข้างหลังโน้นนะครับครูนะครับดูขบวนสีของตัวเองนะครับนะจัดเด็กเรียงลำดับความสูงนะครับ
เป็นโรงเรียนกินนอน เด็กน้อยก็จะอยู่นี่กินนี่นอนนี่อยู่นี่เลยครับ โดนๆจะมีพ่อกับแม่มาเบิ่งเทื่อหนึ่ง
คุณครูพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราจะไปตั้งขบวนแล้วนะครับนะใกล้เวลาแปดนาฬิกานะครับ
งานกำลังสิเริ่มครับ ย่างขึ้นภูมาแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อยคือหยังผมย่างขึ้นมาแล้วเนี่ย ซ้ำนี่นึงเมื่อยแล้วเนี่ย นี่เขาก็จะมาจากหลายบ้านครับพี่น้อง มาจากหลายบ้าน เพราะว่าลูกหลานเขาเรียนอยู่หม้องนี้ ส่วนใหญ่ขับรถก็เป็นรถโฟร์วิลทั้งนั้นเลย รถโฟร์วิลทั้งนั้น ส่วนคุณยายใส่ชุดสวย <laughs>
ยาย
ยายอยู่บ้านไหน
สนามเหนือ
สนามเหนือ สนามเหนือทางไปเป็นทางแบบนี้เลยไหม
มีบ่มีละ
คอนกรีตแล้วเหรอครับ
มีอยู่ ไม่เสร็จ กำลังจะเสร็จ
แต่มอเตอร์ไซค์ไปได้เนาะ
อืม ทำไม่เสร็จ
บ้านสนามเหนือ
อืมบ้าน
มีสนามเหนือแล้วบ้านอย่างแหมก็ไปอ่ะ สนามเหนือสุดเลยติดเขตน่านเลยกะ อ๋อ เดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวบ้านสนามเหนือกัน
Bằng ngang ngang nhé, là cho con nhé là cái này ở xe cái này xe bằng ngang ngang nhé.
เขามาจากหลายบ้านครับ บ้านห้วยก่อบ้านสนามเหนือบ้านหลายบ้าน
มีหายมีหาย มีให้ติดตั้งมันก็บอก แต่ยิ่งฝาหลงเนี้ย
เขาบอกภาษาของเขาครับเว้าภาษาเมียน ส่วนเรา <laughs> เว้าภาษาเหนือเว้าภาษาอีสานเว้าภาษากลาง แต่เขาก็เว้าได้เบิดครับภาษาเหนือเขาก็เว้าได้ภาษากลางเขาก็เว้าได้ แต่ภาษาก็จะแตกต่างกันครับ ใส่นอนะเมื่อแล้วบ่ บรรยากาศผู้ปกครองเพิ่นครับมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่น มาจากหลายบ้านครับพี่น้อง มาจากหลายบ้านเลย
มงน่ะมันบอกเขามาไหนนะหันขับรถน่ะ
ขับรถมารถโฟร์วินแบบนี้เลยครับ เพราะว่ามันต้องใส่ขึ้นภูเขา ขับรถขึ้นภู ขบวนพาเหรดมาแล้วครับพี่น้อง อื้อหือ น้องๆใส่ชุดชนเผ่าครับพี่น้อง ผู้ปกครองก็มาจากหลายบ้าน มาร่วมกันครับ มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่น
ตามด้วยขบวนธงชาตินะคะ ธงผ้าโลมาไทยนะคะ